ดูสิครับ ดูน้องถุงเงินนะครับ น้องถุงเงินคนสวย มันจะเข้ากระเป๋าแม่มันนะครับ ดูสิครับมันจะเข้าได้ไหม แม่มันรูดซิปไว้ รูดซิปในกระเป๋า แต่มันจะเข้า ดูสิว่าจะเข้าได้หรือเปล่า จะมีความสามารถไหม ดูครับ ดูครับ ดูว่าจะเข้ายังไง จะเข้ายังไง มุดหัวไปแล้วครับ มุดหัวลงไปแล้ว แต่มันคนละรูครับ มันกระเป๋านอก
ทำอะไรของพ่อ
ดูสิครับ ดูสิครับ จะมีความสามารถไหม จะเข้าไปได้ไหม แงะออกแล้วครับ มองพ่อ มองพ่อ กลัวพ่อว่า กลัวพ่อว่ามองพ่อ รูนั้นไม่ใช่ มันกระเป๋าน้อย จะเข้ากระเป๋าใหญ่ ปากใหญ่ เอาดูดูดู จะเข้ายังไง หัวมุดไปแล้ว หัวมุดไปแล้ว แต่มันคนละรู เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหมเนี่ย มันผิดรูแล้วลูก มันผิดรูแล้ว มันพยายามอยู่ครับ มันพยายามอยู่ครับ มันจะเลื่อนซิป แม่เปิดดังไป
ฟังแล้วฟังแล้ว
รูเริ่มอ้าแล้วครับ รูเริ่มอ้าแล้วนะครับ เข้าได้ไหมครับเนี่ย เหมือนจะเข้าได้แล้ว เหมือนซิปจะเลื่อนแล้ว เหมือนซิปจะเลื่อนแล้ว เหมือนซิปจะเลื่อนแล้วครับ ทุกคน เหมือนมุดได้แล้วครับ มุดได้แล้ว เข้าไปได้แล้วครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว โอ้โห ไอ้น้องถุงเงิน เก่งจังเลยเนี่ย โอ้โห เปิดซิปเข้าไปจนได้
มันก็เชียร์มวย
แหม แน่นอนมากเลย
มันก็เชียร์มวยเลยนะ
เออ ลูกหมาเอ้ย